สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่น Pick a Deck Pick a Card กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามากันในหัวข้อรักครั้งถัดไปของคุณมากัน 3 กองค่ะ มีกองผีเสื้อ มีกองม้าหมุน แล้วก็มีกองกุหลาบสีแดงค่ะ แต่ดูเพื่อนๆอย่าอินเกินนะคะ ไม่อาจตรงกับทุกคนได้ หรืออาจไม่ตรงกับใครเลยโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ อธิษฐานแล้วเลือกได้เลยค่ะ เลือกได้แล้ว ไปกันเลยจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อ เดี๋ยวเรามาดูรักที่กำลังจะมาถึงของเพื่อนๆกันนะคะ มาดูกันเลยจ้า Three of Pentacles ค่ะ 3 เหรียญ Knight of Pentacles อัศวินเหรียญ 7 เหรียญ 4 เหรียญ 10 เหรียญ เหรียญเยอะมากนะคะ The Tower ค่ะ Five of Swords 5 ดาบ The High Priestess The Temperance Five of Cups 5 ถ้วย ใต้สำรับเป็น Queen of Swords ค่ะ รักครั้งถัดไปของเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อ มีความเป็นไปได้ว่า จะเป็นคนรักเก่า ที่คุณเคยเสียใจ ที่คุณเคยรู้สึกผิดหวัง กลับมา เป็นความเสียใจความผิดหวังที่เกิดจากเราสองสามคนก็เป็นได้ หรือเกิดจากความไม่เข้าใจกัน จนมีบางคน บางฝ่าย ยอมพ่ายแพ้ยอมเดินออกไปจากความสัมพันธ์ จบกันไปอย่างกระทันหัน ความสัมพันธ์นี้ดูมีการตั้งแง่ใส่กันนะคะ แต่ในความที่ตั้งแง่ใส่กันน่ะ ก็มีความรู้สึกว่าอยากให้สถานการณ์เนี่ยกลับมาดีขึ้น อยากให้มีการเปลี่ยนแปลง อยากพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีกว่าเดิม อยากมีการเปลี่ยนแปลง รอคอยการเปลี่ยนแปลง การเงียบไป การจบไป การแยกไป ไม่ได้ทำให้หายคิดถึงเลยค่ะ ไพ่ Knight of Pentacles ขึ้นมาบอกว่า ยังคงมีความรัก มีความคิดถึง เก็บความรัก เก็บความคิดถึงไว้ นั่งรอ มีไพ่ของการรอคอย มีไพ่ของการคิดถึง เกิดขึ้นมาหลายใบนะคะ คิดถึง อยากอยู่ด้วยกัน อยากใช้เวลาด้วยกัน ตอนนี้กำลังอดทนอยู่กับความเจ็บปวด อยากให้ความเจ็บปวดหายไป อยากให้สถานการณ์ของคุณและเขาได้มีการแก้ไข ได้มีการปรับปรุง ให้มามีความรักกันเหมือนเดิม เขาไม่อยากไปไหน อยากนั่งรอคุณ ยังรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์ของเขาที่มีกับคุณอยู่ รักครั้งถัดไปของเพื่อนๆ มีแนวโน้มว่าจะเป็นรักครั้งเก่าที่กลับมานะคะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับฟรีวิลหรือว่าเจตจำนงอิสระของเพื่อนๆนะคะ ที่จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะจ๊ะ ขอ3คำให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองผีเสื้อด้วยนะจ๊ะ มาดูกันจ้ะ3คำเท่านั้นจ้า ขอคิดก่อนนะ บางคนยังไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นะคะ ให้เวลาตัดสินหัวใจ น่ากิน ขอคิดก่อนนะ เขาอาจจะต้องการเวลาในการที่จะตัดสินนะคะ ขอเขาคิดก่อน ขอเวลาสักหน่อย แต่ว่าเขามองว่าเพื่อนๆน่ากินจ้า อาจจะเป็นการทำอาหารที่น่ากินก็ได้นะจ๊ะ โอ้ยมีคนหิวด้วยแหละ ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารักครั้งถัดไปของคุณจะเป็นใครเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันจ้า The Tower ค่ะ ขึ้นมาใบแรกก็โบบะเลยนะคะ Ace of Wands ค่ะ 1 ไม้ 2 ไม้ The Empress Judgment Six of Swords ค่ะ Page of Pentacles The Devil The Hierophant The Magician ค่ะ ใต้สำรับเป็น Two of Cups ค่ะ มีเฮนะคะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะคะ มีโอกาสจะได้แต่งงานนะคะ มีไพ่ใต้สำรับเป็น Two of Cups ค่ะ แล้วก็มีคนคลั่งไคล้คุณคลั่งรักคุณเกิดขึ้นนะตรงนี้นะคะ เป็นพลังงานใหม่ๆ เขาอาจจะเคยจบจากที่อื่นมาก่อน แล้วก็มาเริ่มต้นที่นี่ หรือว่าคุณอาจจะจบจากที่อื่นมาก่อน แล้วก็มาเริ่มต้นที่นี่ หรืออาจจะเป็นคนเก่า กลับมาใหม่ในรูปแบบใหม่นะคะ ไม่ได้เป็นรูปแบบเดิมนะคะ เป็นไปได้นะคะ 3 พลังงานนะคะ เขาเนี่ยรู้สึกว่า มีความปรารถนา มีความต้องการในตัวเพื่อนๆสูงนะคะ เขาคนนั้นอาจจะเด็กกว่าเพื่อนๆ หรือถ้าไม่เด็กกว่าก็จะเป็นคนหน้าเด็ก เป็นคนที่มีบุคลิก หน้าตารูปร่าง ความคิดแบบเด็กๆ มีความ inspiration มีความกระตือรือร้น มีพลังงานแบบเด็กๆ แต่ว่าไม่ได้เด็กแล้วก็เป็นได้ค่ะ เขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากเพื่อนๆ โดยระยะทาง มีไพ่สองไม้ขึ้นมานะคะ ต้องส่องกัน ต้องมองกันผ่านโซเชียล บางคนอยู่ไกลอาจจะไม่ได้เจอหน้า หรือถ้าอยู่ในละแวกอยู่ใกล้ๆ ก็ไม่ได้เจอกันบ่อย อาจจะต้องส่องกันผ่านโซเชียล หรือว่าติดต่อกันโดยวิธีอื่น ที่ไม่ได้อยู่ใกล้กัน ไม่ได้เจอกันบ่อยๆ ไม่ได้เจอกันง่ายๆ เขามีความไฟลุกกับคุณ เขารู้สึกว่า เขาปรารถนาในตัวคุณ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกัน แต่ว่าใจเขาอยู่ใกล้คุณ เขาพกคุณไปทุกๆที่ ไปไหนเอาไปด้วยนะคะ มีคุณอยู่ในหัวใจ ไพ่เดวิลขึ้นมา เป็นไพ่ของโซ่นะคะ ล่ามสองคนนี้ไว้ เขาพกคุณไปด้วยทุกที่ เขามีคุณอยู่ในใจทุกเวลา อยากจะอยู่ใกล้คุณ แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ใกล้ อยากจะเดินมาหาไพ่6ดาบนะคะ ขึ้นมายืนยันว่า มีการความสัมพันธ์เนี้ยมีบางคนเดินออกมาจากความสัมพันธ์อื่น แล้วก็ มาเจอคุณ มารักกันตรงนี้ ออกมาจากที่อื่นที่ไม่ดี แล้วก็มาเจอที่ใหม่ที่ถูกใจกว่าก็คือคุณนะคะ เขามองเห็นคุณเป็น The Empress มองเห็นเป็นแม่ของลูก มองเห็นเป็นพ่อของลูก มองเห็นเป็นคนที่เป็นตัวจริงในชีวิตของเขา มีความลุ่มหลง มีความรู้สึกรักคุณ หนักมาก อยากแต่งงานไพ่ The Hierophant ขึ้นมา อยากแต่งงาน อยากทำให้ถูกต้องตามประเพณี อยากทำให้ถูกต้องตามศีลธรรม มากับไพ่ Judgment อยากแต่งงานมากๆ อยากเปิดเผยความสัมพันธ์นี้มากๆ คุณคือคนที่ใช่และเขาอยากเปิดเผย ไม่ว่าเขาจะเป็นคนใหม่ หรือว่าจะเป็นคนเก่าที่กลับมานะคะ เขาคิด เขาวางแผน ไพ่ The Magician ขึ้นมาบอกว่าเขาวางแผนการที่จะได้เข้ามาหาคุณ การที่จะได้มาใช้ชีวิตกับคุณ มายังไงดีนะที่จะไม่พัง มายังไงดีนะที่จะสำเร็จ เขากำลังคิดอยู่ เขากำลังไตร่ตรองอยู่นะคะ เพื่อนๆเตรียมดีใจได้เลยนะคะ เพราะว่าพลังงานความรักของกองนี้ดีมากๆเลยค่ะ ขอ3คำให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองม้าหมุนนะจ๊ะ มาดูกันค่ะ 3คำเท่านั้น มา น่ารักจัง เขามองว่าเพื่อนๆน่ารักจังค่ะ beautiful ค่ะ สวยด้วย ปากหวานจังเลยกองนี้ รักแท้ไม่ต้องการอะไร หวานมากนะคะ กองนี้ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกมิลลี่ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่เลือกกองกุหลาบสีแดง เดี๋ยวเรามาดูรักครั้งถัดไปของเพื่อนๆกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลยจ้า Ace of Cups ค่ะ 8 เหรียญ Knight of Swords The World The Moon Five of Swords 5 ดาบค่ะ Temperance ค่ะ 9 ไม้ค่ะ 5 เหรียญค่ะ 10 ถ้วยค่ะ ใต้สำรับเป็น 6 เหรียญค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองกุหลาบสีแดง รักครั้งถัดไปของเพื่อนๆนะคะ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเป็นคนที่เคยมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับเพื่อนๆ หรืออาจจะเป็นคนที่เพื่อนๆคิดถึงเขามากๆในเวลานี้ก็เป็นได้จ้า ไพ่เดอะมูนขึ้นมานะคะ เป็นความไม่ชัดเจน เป็นความคิดถึง คุณมีความรู้สึกคิดถึงเขามาก หรือเขาอาจจะมีความรู้สึกคิดถึงคุณมากก็ได้นะคะ พลังงานสลับกันได้ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยมีความไม่ชัดเจนกับคุณ คนที่ดูปิดกั้นตัวเอง คนที่ดูนิ่งเฉย คนที่ดูไม่แสดงอะไรออกมา รู้สึกเหมือนกับว่ารัก แต่ก็ on on off off ติดต่อบ้างไม่ติดต่อบ้าง เหมือนรักเหมือนมีใจ แต่บางทีก็เงียบไป คนคนนี้นะคะ เขาค่อนข้างที่จะโฟกัสกับการทำงาน ความรักมีไหม มีแน่นอนค่ะ เขามีความรักให้เพื่อนๆแน่นอน ไพ่ Ace of Cups ขึ้นมายืนยันว่ามีความรักแบบน้ำล้นถ้วยเลยจ้า แต่เขาอาจจะติดปัญหาบางอย่างนะคะ ไพ่5ดาบขึ้นมาบอก เขากำลังเผชิญปัญหาบางอย่าง เขากำลังจะต้องฝ่าฟันปัญหาบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นปัญหาที่ยาก บางคนยอมพ่ายแพ้ไปแล้ว มีใจแต่ว่าช่วงนี้ดูไม่พร้อม รออีกหน่อย รอให้เขาแก้สถานการณ์ของเขาอีกหน่อยนะคะ เขากำลังเหมือนกับว่าเขาอยู่ในช่วงที่กำลังฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆของเขา อาจจะเป็นบางรายนะคะ เป็นในเรื่องของการเงินค่ะ บางรายก็เป็นในเรื่องของระยะทาง เขามีใจให้เพื่อนๆ เขามีความรู้สึกดีให้เพื่อนๆ เขามีความรักให้เพื่อนๆ เขาอยากมาดูแลเพื่อนๆ อยากมาเปย์เพื่อนๆ แต่ตอนนี้ทำไม่ได้ติดปัญหา รอให้เขาแก้ไขปัญหา รอให้เขาแก้ไขสถานการณ์ก่อน ไพ่จบเป็น10ถ้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้มีคอมมิตเมนต์กันชัดเจน มีโอกาสที่จะได้เป็นครอบครัวที่มีความสุข มีโอกาสที่จะได้เป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขนะคะ ขอให้รออีกนิดนะจ๊ะ รักครั้งถัดไปของคุณก็คือคนที่เคยไม่ชัดเจนกับเพื่อนๆนั่นเองจ้า ขอสามคำให้กับเพื่อนๆที่เลือกกองกุหลาบสีแดงนะจ๊ะ มาดูกันจ้า 3คำเท่านั้น เอาคำไหนดีจ๊ะ แม่นๆตรงๆนะจ๊ะ อ่ะ 3อันพอดีเลย so sexy ค่ะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆ มีความเซ็กซี่มากนะคะ พยายามห้ามใจ เซ็กซี่มาก เขาต้องพยายามห้ามใจเลยจ้า แหม ขอโทษนะ ขอโทษกันเรื่องอะไรจ้า ตรงไม่ตรงคอมเมนต์บอกเอมิลี่ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความรักที่ดีนะคะ
อย่าลืมกดติดตามนะคะ วันหลังจะได้มาเจอกันอีกค่ะ